มาดูดูเด้อ เดี๋ยวนาแล้วกลับมาอีก มาเยี่ยมมายามอีก
มาเยี่ยมลูกหลานโรงเรียนประถมบ้านโคก บ่มีหยังตอนรับเด้อมีแต่ผู้แขกให้นี่แหละอยู่ดีมีแฮงเด้อ เที่ยวหน้ามาอีก มาเรื่อยๆเด้อยินดีต้อนรับ
เด้อมาเบียดเด้อลูกหลานเด้อ ว่าสิเบียด
นำพามาช่วยแน่ลูกหลานที่มา
เอาได้ปลาข้าวเหนียว มาผูกอะไร ปลาข้าวเหนียวหรือปลาข้าวต้ม เอามาใช้ใจจริงนี่
เอาออกมาให้ได้พันแค่
ให้พาซูเปอร์มาตลอดเด้อมา
แคนไหนนี่นะ
ไปหามาแหวกกันเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกเป็นเต้า
ให้
อยู่ดีจะแห้งเลย
จะร่ำจะรวยจะหักจะมีเด้อ รักแหลมมาหายกูใบแหลมมาตามอ่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้อถึงเลขตามตัวมือบ้านดีสุขกายสบายใจโอ้
เข้าคนจะไป ข้าวเหนียวเลย
เล็กๆน้อย
มีไรน้องท้องไรขับเต็มกระเป๋าของเจ้า
คนไทย
มามามาแทนไหน
ๆกินกินเพาะปลากินเพาะเท้า
เข้ามาผู้เฒ่าเข้ามามาห่วมกันเลย ไม่นาน เข้ามากินเจ้าคนนี้เข้ามา เอฟ ซี
โดยโดยโดยกินกิน กินผู้ละคำละได้ก็กิน
เออผู้ละคำละใดก็กินน้ำกันน้ำใจเด้ออันนี้นะ
ใจเด้อกินกัน
พี่ต้องกินข้าวเหนียวคำหนึ่ง
กินข้าวเหนียวคำหนึ่ง
กินอะไรกินคำนะกินก็ต้องกินให้อิ่มนะ
นะ
กินต้องกินให้อิ่มไม่ต้องกินคำหรอก กินเลยกินให้อิ่มไปเลย
กินให้อิ่มอิ่ม
อาจารย์ไปไหนอ่ะ
ลงมา
พอ
ได้ได้
พอเข้ามา พอเข้ามาร่วมเลย
มาปู
อ่ะเข้ามาแม่บ้านนะ
มาเข้าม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 ากินกันนะ
กินข้าวกับขี้
เออ เดี๋ยวผมไม่มาอีกนะ
ได้กินข้าว
ไปไหนอ่ะ
อาจจะกลับบ้านแล้ว
เอาไม่ เออ
เออมาครับ
เอามาเล่ากันกับผมม้วนเนาะ
ธรรมดาแหละ
อืม
ไปน้อยแต่อบอุ่นนะ
เอาเอาแม่แม่บ้านผู้สาวก็ต้องไปนั่งใกล้ๆก็ได้ไม่เป็นไร
นี่
มากินเนื้อห่วมเพิ่นแหละค่ะเจ้าหน้าเพิ่นก็มาใหม่อันนี้จัดใหญ่กว่านี้ เออ
นี่
มองเห็นคนผมไม่กล้าเข้าอาย อายอายทำไม
เขาดีใจเขามาต้อนรับเจ้าเจ้าบ่ได้อายเฮ้ยดีใจเนาะ
ใจแต่น้ำใจ
มา มาบ้านพอนี่บ่ต้องบ่ต้องห่วง ต้องจัดไอ้แบบนี้เลยมาเทื่อหน้านี่ต้อง
เดือนหน้า
เออต้องจัดใจกว่านี้
นี่พลังใจ
เออ
พลัง
ท่านหันสุดเลย
จ้างมาแต่เนิ่นๆแจ้งมาแต่เนิ่นๆอาทิตย์กว่านี้
ลูกหลานกับเมื่อเลยแล้วลูกหลานก็ได้ให้เขาอัดประต่างประตูนะเด้อ
เป็นโมง
กินได้ไหมปู่กินได้ไหม กินเส้นหรืออะไรปู่
เอาเจ้า เจ้าคือบ่กิน
มาสองงานสามงานแล้วกิน กินกินเอาไปกิน
เอฟซีกับกินบ่เอฟซี ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆไอ้โตเป็นหมาร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งบอกไม่เอา
ล
บอกคนบอกเอาคนจะกินบ่อิ่มมันวะ
เอาว่าการเป็นสุขภาพแข็งแรงอยู่
แซ่บแซ่บบ่ อร่อยไหม
ผมกินได้ทุกอย่าง
ถ้าถ้าไม่อร่อยก็อดกินนะ
ไม่ผมผมกินได้ทุกอย่างแต่เกลือผมไม่กิน
เออดิ
เค็มไทยมันเค็มเกิน
มันเค็ม
แต่ได้แต่ไข่ดาวไงผมแต่เกลือผมไม่กิน
ฮะ ปิดหน้ามาหาเจ้าดิ
ท่านคอยอันนั้น
อันนี้ลงกัน
ลงตะลวม
เออ
โอ้ยไม่ได้ผัวหล่อ
ได้
หาเอ้ย ได้ผัวหล่อจะลง
ที่ไปทางรถมา
แล้วสิเมื่อแล้ว
ได้เลย
เอาไปเอา
นี่นะมา
ลาวอะไรก็
พี่น้องกันพี่น้องเดียวกัน
ยืมรถไปส่ง
ไม่กินมันก็หมา
หนูก็ไม่กินนะหมา หนูก็ไม่กิน
อันนี้ป้าอะไรเนาะ
เอาไปเจ้าซื้อ
เอาบอกพี่มาดิ
อ่ากินพี่นะกินให้อิ่ม
มากินเลย
ผมไปเที่ยวเวียดนามเวียดนามเขากินกันแต่เราก็ไม่กิน
เวียดนามก็ชอบ
เวียดนามเขาชอบอยู่แล้วหมา
เอากินให้อิ่มดิ เอายาที่เรา
เรียกครูนั่งยังนั่ง
ครูครูครู
ยังนั่งอยู่ครูยังไม่
นั่งอยู่ครูยังไม่กลับ
อ๋อ
จะลูกเมื่อก่อน
ชาวบ้านเมื่อก่อน
ชาวบ้านครูฟังฟังนี่ก็ครูบำนาญ
ได้ประมาณเดือนเท่าไหร่
เป็นอาณาเงินเฮาหันสองล้าน
สองล้านก็ตกอยู่สามพันแปดสามสามพันตัวสามพันสามพันตัวสามพัน
สามพัน
สามพันบาทสามพันบาท
แขกไม่รับเชิญไม่แมลงวัน
ถามว่าพออยู่ได้นะก็พออยู่ได้นะ
พออยู่ได้แต่ไม่รวย
มันไม่ให้รวยไม่ต้องเอารวยแค่พอกินพอใช้
พอกินพอใช้ บางทีก็ไม่พอใช้ แต่ก็อดไปหน้าที่
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะไปทำงานเมืองไทยกันเยอะ
ไปทำงานไทย
เขาไปเขาไปเยอะอยู่แล้วเด็กๆครับ
อ่าเด็ก
เขาเขาเรียนเรียนจบแล้วไม่มีบอลเรียนแล้วเขาก็ไป
แม่
พวกที่ไม่มีงานทำเขาก็ไปทำที่โน่นหมด
ๆเลี้ยงสูงมาก็
สูงมาก็ไม่ไม่
ไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำ
ครับ ส่งลูกเนี่ยส่งลูกเรียนจบปริญญา
แม่น
ไม่มีงาน
จบปริญญา ไม่มีงานทำไปกรุงเทพ
ชอบหมูผมไม่ชอบปลาเนาะ
เออ
โอ้เมื่อวานนี้ผมก็ซื้อปลาอยู่
โอ้
เพราะว่าบ่อยากลงแต่รถเพราะว่าอ่านคนว่าคนร้ายเพราะว่า
โอ้
มันยังน้อยได้นี่มันก็จะมีงานได้นี่
อืมมีงานได้
มันจะมีงานสองงานอยู่ในบ้านงานมาขอแขน
งานอยู่อยู่บ้านนี่อยู่บ้านนี่คน
เอาเจ้าไปเห็ดอยู่ลูกแม่เนี่ยยังยากเรียกอยู่
ชอบชอบมารับ
คนคนบ่มีงานไอ้ตัวแห่งหลายกว่านี้
ชอบมารับแบบว่าแบบว่ามีแขกแขกที่มาแจกนะเพิ่นก็มาแบบว่ามาให้กำลังใจลูกหลาน เพิ่นมักตุ้มโฮมอยู่บ้าน
ผมเข้ามาผมอยากจะถอยกลับ
อายทำไม
อืม
ไม่ต้องอาย
ผมไม่แจกเรียนนั้นน่ะ
นี่ยังหน่อยได้นี่ สุดในให้ขักแล้วอันซุ่มพีเทิดมา
อืมไป
พี
หลาย
โถ
เทิดมากับท่านพระครู
เยอะแยะมาทำข้าวปุ้นทำแกงเขียวหวาน
ก็จะมาทำน้ำอันอันเดแกงเขียวหวานนี่ให้เด็กน้อยนักเรียนกิน
เยอะแยะตักให้ลูกหลานกินเซลเซลเซลม่วน
ใส่กับอนาข้าวปุ้นบ้านเราอื่น
อืม
อ่าใส่เส้นขนมจีนโอ้ยคนไปชิเว้าเยอะ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อันนี้ก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าจบสิ้นเนาะจบพิธีเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยความดีเนาะไปเฮ็ดก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยคุณดูก็ว่า กำลังไปมันนั่นแหละเนาะเออ อันนี้ก็ดี
สมมติว่าบอลไว้ตุ้มไว้ซอของนักเรียน
เนาะ โอเคเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยฮักแพงแบ่งปันกันเนาะ สำหรับเคส อ่าพี่ตองเพิ่นเนาะหนุ่มใหญ่ลพบุรีพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเว้าหลายใหญ่ห่างเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดีพี่น้อง